ก้าวเข้าสู่มิติที่ห้า พี่น้องที่รักของดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ที่สวยงามดวงนี้ ที่เรียกว่าโลก ฉันคือพระแม่มารี ภารกิจของฉันกับสนันดา นั้นยากลำบากมาก ในการสร้างทั้งหมด ความสมดุลบนโลก เพื่อการยกระดับ พวกคุณส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักฉัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะได้รับรู้ และรู้ว่าฉันจะเป็นผู้นำคนใหม่ของโลกใบนี้ ในขณะนี้เรายังคงทำงานร่วมกัน แต่หลังจากกระบวนการทั้งหมดนี้ สิ้นสุดลง ซานันดาจะไปทิศทางอื่น และฉันจะเข้าควบคุม ดาวเคราะห์ที่สวยงามดวงนี้ โดยสมบูรณ์ ซานันดาจะไม่ทอดทิ้งคุณ เพราะเขาอยู่ในใจคุณ ดังนั้นอย่าเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นการละทิ้งหรือการแยกจาก นี่คือเป็นความคิดในมิติที่สาม เราอยู่กับคุณเสมอ ไม่ว่าคุณต้องการให้เราอยู่ที่ไหน และในกรณีนี้เราอยู่ในใจของคุณ ฉันต้องการให้คุณเข้าใจ ในวันนี้ว่ากระบวนการชำระล้างจิตวิญญาณของทุกคน เกิดขึ้นได้อย่างไร ในระหว่างกงล้อ แสนสรานที่คุณจุติมาเกิด คุณได้ทำผิดพลาดไป และเมื่อคุณจุติลงมา คุณก็ได้รับความรู้ ความเข้าใจ ในสิ่งที่คุณได้ทำลงไป ไม่ว่าดีหรือชั่วต่อตนเอง หรือต่อผู้อื่น ดังนั้นวิญญาณแต่ละดวงจึงได้รับการปฏิบัติ และมีความรู้ในสิ่งที่ทำไป และสิ่งที่จำเป็นต้องทำ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านั้น เมื่อกลับชาติมาเกิด สิ่งต่างๆมากมาย ถูกลืมไป แต่ลึกลงไปมีบางสิ่งที่กวนใจ ในจิตวิญญาณ และหลายคนไม่ได้ทำผิดซ้ำรอย พวกเขาพัฒนา แต่ยังคงทำผิดซ้ำๆอยู่ เป็นเช่นนี้มาตลอดจนถึงวันนี้ ตอนนี้คุณกำลังเดินทางไปยังมิติที่ห้า ซึ่งจำเป็นสำหรับแต่ละดวงวิญญาณ ที่จะต้องละทิ้งการตัดสินทั้งหมดที่ถูกทิ้งไว้ตามทาง ราวกับว่าคุณแบกอะไรไว้มากมายบนหลังของคุณ งานทั้งหมดที่เราทำพร้อมกับช่องทางต่างๆ บนโลกคือการนำ การชำระล้างนี้เพื่อนำความรู้นี้ เพื่อนำจิตสำนึกนี้ มาซึ่งจำเป็นต้องทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลังแต่ไม่ใช่แค่การเอามันออกจากหลังแล้วโยนลงพื้นเท่านั้นถ้าเป็นอย่างนั้นคุณคงไม่สะสมอะไรเลย ปัญญาในกรณีนี้คือการละทิ้งสิ่งที่อยู่ข้างหลัง และมองดูแต่ละสิ่งที่มีอยู่ด้วยความรัก และเปลี่ยนมันเป็นแสงสว่างเป็นสติเป็นการเรียนรู้เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป ไม่มีอยู่อีกต่อไปและอื่นๆอีกมากมายที่ติดอยู่กับมันก็หายไป จากหลังของคุณ ดังนั้นจงตระหนักว่าเรากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณกำจัดภาระทั้งหมดที่จิตวิญญาณของคุณแบกรับมาจนถึงวันนี้ให้เร็วที่สุด และไม่มีความแตกต่างกันไม่ว่าเจ้าจะเป็นดวงวิญญาณแห่งดวงดาวหรือดวงวิญญาณแห่งดิน เจ้าล้วนผ่านกระบวนการเดียวกันมา สิ่งเดียวที่แตกต่างระหว่างคุณคือดวงวิญญาณแต่ละดวง มองเห็นสิ่งเหล่านี้ในแบบของตัวเองในแบบของตัวเองบางคนตระหนักดีว่าพวกเขาจำเป็นต้องวิวัฒนาการและพวกเขาปรับตัวให้เข้ากับการชำระล้าง ทั้งหมดที่มีให้กับพวกเขา ได้อย่างง่ายดายเพื่อให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาและเคลื่อนไปสู่แสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คนอื่นปฏิเสธคิดว่ามันไม่คุ้มมันไม่เชื่อว่า มันจะได้ผลไม่แม้จะอยากลองสำหรับพวกเขาแล้วมิติที่สามจะดำเนินต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาตื่นขึ้นมาและมองเห็นโอกาสที่พวกเขาได้พลาดไป แต่ทั้งหมดก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดี ดวงวิญญาณจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นดาวฤกษ์อยู่บนเส้นทางแห่งปัญญาความรู้และการวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ง่ายเลยที่จะมองตรงไปยังสิ่งที่ต้องมองแต่พวกเขาเป็นวิญญาณที่กล้าหาญและเต็มใจ ที่จะ กำจัดทุกสิ่งที่พวกเขาแบกรับ ไว้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วมันก็จะค่อยๆผ่านไป เมื่อเวลาผ่านไป ปัญญาจะมาหาคุณมากขึ้นเรื่อยๆ และคุณจะพบคำตอบและทางออกที่ง่ายขึ้น คุณจะชำระตัวเอง คุณจะลบความทรงจำของจิตวิญญาณทั้งหมด เพื่อที่คุณจะได้ไปสู่มิติที่ห้าอย่างสะอาดหมดจด ทำไมฉันถึงพูดจริง เพราะเราทราบดีว่าไม่มีใคร สามารถไปถึงมิติที่ห้าได้อย่างสะอาดหมดจด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีช่วงหนึ่งของการฝึกฝนช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งคุณจะถูกปรับให้เข้ากับมิติใหม่ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ยังมีหลายขั้นตอนที่จะต้องผ่าน กว่าจะถึงมิติที่ห้าได้นั้น ช่างเป็นเส้นทางที่ยาวไกล อาศัยอยู่ในนั้น เป็นถนนอีกสายหนึ่ง อย่าคิดว่าแค่วางเท้าของคุณลงไป ด้วยจิตสำนึกของคุณก็ไม่เป็นไร ไม่ มันจะไม่เป็นอย่างนั้น เพราะคุณมีความคิด อคติ วิธีคิดที่เข้ากันไม่ได้ ในมิติที่ห้า และสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องได้รับการชำระล้างออกจากจิตใจของคุณให้หมดสิ้น ไม่ จะไม่มีการล้างสมองใคร นั่นไม่ใช่บทบาทของแสงสว่าง จะมีความเข้าใจ ความรู้ การรักษาเพื่อไม่ให้ใจของคุณสั่นคลอนความคิดเหล่านี้อีกต่อไป เคารพดาวเคราะห์อย่างที่เป็นอยู่ อย่าทำกับไกอา อย่างที่คุณทำกับเธอ ในโลกปัจจุบัน อย่าทำกับพี่น้องของคุณ สิ่งที่คุณทำทุกวัน ดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืน และสมดุล มันจะไม่ง่ายสำหรับคุณ การเปลี่ยนแปลงจะมีมากมาย นั่นคือเหตุผลที่คุณแต่ละคน จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงที่นี่ในมิติที่สาม เพื่อให้คุณปรับตัวได้ต่อไป เพื่อที่คุณจะได้ลืมอะไรหลายๆอย่างต่อไป ความสุขชั่วคราว ในกามทั้งหลาย ในกามภพจะต้องแปรปรวนไป จะต้องไปทางอื่น เริ่มถอยห่างจากทุกสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ กับมิติที่ห้า เริ่มกระบวนการ ทีละเล็กทีละน้อย อย่ายัดเยียดให้เข้มงวด เพราะมันไม่ได้ผล ต้องมีความเข้าใจ ต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่ทำ คุณมีพันธมิตรที่ดี ร่างกายของคุณเอง ดังนั้นขอให้พวกเขาช่วยคุณ ถามร่างกายของคุณ ว่ามีบางสิ่งที่ไม่เข้ากับมิติที่ห้า พวกเขาจะแสดงให้คุณเห็น ทำให้ร่างกายของคุณเป็นพันธมิตร เพราะพวกมันรู้ว่าอะไรดีและอะไรไม่ดี แม้แต่สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขากำลังเผชิญเช่นกัน และเพื่อความชัดเจน ไม่ใช่ร่างกายของคุณที่จะตอบสนอง แต่เป็นร่างกายที่บอบบางของคุณ ที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ในปัจจุบันพวกเขาจะตอบสนอง ในสิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ควรทำ สิ่งที่คุณควรเริ่มปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆ มากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นนิสัย ขนบธรรมเนียม นับพันปี ที่จะต้องถูกทำลาย จะต้องถูกขจัดออกไป ดังนั้นเริ่มทำ แต่ทำทีละเล็กทีละน้อย ก็ไม่มีประโยชน์ทุกอย่าง ในทางที่โหดร้าย หรือเคร่งครัดเกินไป จิตไม่ตาม ดังนั้นเริ่มทีละเล็กทีละน้อย แต่อย่าทิ้งไว้วันพรุ่งนี้ เริ่มวันนี้ เดี๋ยวนี้ ทันทีนี้ เพราะพรุ่งนี้มันอาจจะสายเกินไป เริ่มการเปลี่ยนแปลงภายใน และภายนอกของคุณ คุณต้องการที่จะไปมิติที่ห้า เรารู้ว่าคุณทำ ดังนั้นมันไม่ใช่แค่ความต้องการ คุณต้องลงมือทำ คุณต้องเลือกใหม่ คุณต้องเลือกเส้นทางใหม่ วิถีชีวิตใหม่ ใกล้ชิดธรรมชาติ เดินบนทราย เดินบนดิน เล่นน้ำทะเล เดินเข้าป่าเยอะๆ สิ่งเหล่านี้คือสภาพแวดล้อม ที่เหมาะสำหรับการเติมพลังของคุณ และในขณะเดียวกัน ก็ชำระล้างมัน เพราะสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวย ใช้เวลารับแสงตะวัน ใช้เวลาดูดาว ใช้เวลาพูดคุยกับต้นไม้ ทุกครั้งที่คุณทำเช่นนั้น คุณจะได้เชื่อมต่อกับธาตุต่างๆ และทีละน้อย คุณจะเริ่มเห็นพวกมัน คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของพวกมัน เพราะพวกเขาอยู่ที่นั่น เพื่อรอความสนใจ ความเอาใจใส่จากคุณแต่ละคน